ขอนำทุกท่านเข้าสู่ รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานการสอนครั้งที่หนึ่ง วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของนางสาวกนกชยาแซ่เอี่ยว ครูโรงเรียนบ้านคุรอด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงา ในโอกาสนี้ขอนำเสนอผลงานการปฏิบัติงานตามองค์ประกอบการประเมินดังต่อไปนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ มีการสร้างออกแบบและจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน เหมาะสมกับผู้เรียน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ พัฒนาผู้เรียนให้เรียนรู้อย่างมีความสุข สนุกในการเรียน เสริมสร้างสุนทรียศาสตร์ มีการเผยแพร่ขยายผลการจัดการเรียนรู้ที่เป็นประโยชน์ ได้รับการรับรองจากสำนักพัฒนานวัตกรรม การจัดการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในการสร้างสื่อนวัตกรรมแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้สร้างสื่อการสอน พร้อมเผยแพร่ตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือเพจ Facebook ได้รับเกียรติบัตรรับรองจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตสาม และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครศรีธรรมราชเขตสาม สวัสดีค่ะ เด็กๆ พบกับครูแอนอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ค่ะครูแอนมีเกมสนุกๆ มาให้ลูกได้เล่นกันนะคะ เป็นปริศนาอ่านคำนะคะ ก็จะมีด้วยกัน ห้าคำ ก็จะมีปริศนาให้ลูกทายคำ ก่อนอื่นครูแอนต้องขอบคุณสื่อครูพลอยภัยด้วยนะคะสำหรับภาพสวยๆ ที่ครูแอนได้โหลดมานะ เอาละค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูคำแรกกันเลยค่ะ คะคำแรกทายถูกหรือเปล่า ใครทายถูกบ้างยกมือขึ้นนะคะคำแรกที่ครูแอนใบ้ไปคือคำว่า อีกานะคะ ใครทายถูกก็รับไปเลยหนึ่งคะแนนค่ะ เอาละคำที่สองคำที่สองคือคำว่าอะไรคะเด็กๆ คือคำว่า ปูนานะคะ เช่นเคยใครทายถูกก็รับไปอีกหนึ่งคะแนน คำว่า คำว่าอะไรคะคำว่าวิวานะคะ ใครทายถูกเยี่ยมจริงๆเลยค่ะ คำที่สี่คือคำว่าอะไรคะ คำว่า โมโห ใครทายถูกยกให้สองนิ้วเลย ค่ะคำสุดท้ายคำที่ห้าคือคำว่า ทายานะคะอ่าใครทายถูกทั้งห้าคำรับไปเลยค่ะห้าคะแนน แล้วอย่าลืมทบทวนบทเรียนที่ครูแอนได้สอนไปนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ในการวัดและประเมินผลการเรียนรู้นั้น มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ติดตามความก้าวหน้าของผู้เรียนโดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล มีการศึกษา วิเคราะห์ปัญหาการจัดการเรียนการสอน เพื่อนำมาสร้างนวัตกรรม การวิจัยเพื่อแก้ไขปัญหา พัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ รวมไปถึงการติดต่อสอบถามผ่านโทรศัพท์ ไลน์กลุ่ม เพื่อนำมาปรับปรุงพัฒนาผู้เรียน มีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและเอื้อต่อการเรียนรู้ สร้างบรรยากาศให้น่าสนใจ ส่งเสริมกระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน ทักษะเรียนรู้ และมีนวัตกรรมการเรียนการสอนที่น่าสนใจ มีการอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะที่พึงประสงค์ ลูกๆ สามารถที่จะช่วยงานผู้ปกครอง อ่า ถ้าเรายังเล็กอยู่เราอาจจะไปช่วยอะไรผู้ปกครองได้ไม่มาก ดูแลตัวเอง ช่วยในสิ่งที่เราทำได้ ครูเน้นย้ำเสมอว่าป .หนึ่ง ของครู สามารถที่จะดูแลตัวเองเสื้อผ้าหน้าผม ตื่นมาสามารถที่จะจัดเก็บที่นอน หรือดูแลเครื่องใช้เครื่องแต่งกายของเราได้ นี่คือสิ่งที่เราทำได้ที่ไม่เป็นการผลักภาระให้ผู้ปกครองนะคะ แล้วลูกก็สามารถที่จะทำแล้วลูกจะเกิดความภาคภูมิใจว่าเราสามารถทำสิ่งนี้ได้ แม้แต่การล้างจานนะคะ กวาดขยะช่วยจัดเก็บข้าวของให้เข้าที่เข้าทาง นี่ก็คือลูกๆป .หนึ่ง ของครูสามารถที่จะทำได้หมดเลยนะคะ ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ในการจัดการชั้นเรียนมีการจัดทำข้อมูลชั้นเรียน จัดทำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เยี่ยมบ้าน พบปะผู้ปกครอง ให้คำปรึกษา ดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิด โดยใช้ไลน์กลุ่ม มีการจัดกิจกรรมโฮมรูม สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ แปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ป .หนึ่ง เย่ เย่ ป .หนึ่ง ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าร่วมอบรม สัมมนา ประชุมในเรื่องต่างๆ มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อนำความรู้ความสามารถมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ตามคุณภาพของผู้เรียน การดำเนินงานตามประเด็นท้าทาย ได้ตั้งประเด็นท้าทายตามข้อตกลงในการพัฒนางานไว้ว่า การประยุกต์ใช้บทเพลงอาขยานในการสอนภาษาไทย เพื่อเสริมสร้างทักษะการอ่านคำของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง จึงได้จัดทำวิจัยในชั้นเรียนภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องการใช้บทเพลงอาขยานเพื่อเสริมสร้างทักษะการอ่านคำของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ขอนำเสนอผลการวิจัยตามประเด็นท้าทายดังนี้
ฝนตกแดดออกนกกระจอกพักผ่อน พอหายเหนื่อยอ่อน เอ็งจอพายพันขอบใจพี่มะพร้าวที่เราช่วยกัน น้ำใจผูกพัน ไม่ลืมบุญคุณ
องค์ประกอบที่สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ภาระงานตามชั่วโมงสอน ยี่สิบสาม คาบต่อสัปดาห์ สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งและปีที่สอง ปฏิบัติงานสนับสนุนการเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นงานแนะแนว งานประชาสัมพันธ์การศึกษา งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน งานลูกเสือ โดยความเอาใจใส่ ปฏิบัติงานด้วยความตั้งใจ เพื่อมุ่งความสำเร็จ มุ่งมั่น ทุ่มเท อดทน เต็มที่ เต็มเวลา เต็มศักยภาพ องค์ประกอบที่สาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ายึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และผู้เกี่ยวข้องในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา กล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม มีจิตอาสา มีจิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม อุทิศตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม มีการเข้าร่วมกิจกรรมชุมชน การให้คำปรึกษา และบริการความรู้ผ่านเพจ ครูแอนแขนเปื้อนชอล์ก ให้กับเพื่อนร่วมวิชาชีพทั่วประเทศ มุ่งผลสำเร็จของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม ไม่เลือกปฏิบัติ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี รักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ มีระเบียบวินัยรักษาภาพลักษณ์ที่ดีงาม ขอบคุณสำหรับการติดตามชม สวัสดีค่ะ